ใครๆก็อยากเหมือนลิซ่า โมอามินาแต่งเป็นลิซ่า BLACKPINK เป๊ะมาก จนไม่รู้ว่าจะเอาปากกาเนี่ยวงตรงไหน โมอามินานะครับแปลงโฉมเป็นลิซ่า BLACKPINK กับภาพปกอัลบั้มใหม่เหมือนเป๊ะมากจนไม่รู้จะเอาปากกาวงตรงไหนเลยนะครับทำเอาหลายคนนะครับถึงกับตะลึงไปเลย หลังจากที่นักแสดงสาวนะครับโมอามินาได้แปลงโฉมเป็นนักร้องสาวคนดังอย่างลิซ่า BLACKPINK หรือลาลิสามโนบาลกับปกอัลบั้มใหม่ล่าสุดนะครับและการแปลงโฉมของโมอามินาครั้งนี้มาจากการสะบัดแปรงของน้องฉัตรช่างแต่งหน้าชื่อดังของเมืองไทยนั่นเองทั้งโมและน้องฉัตรเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันมานานเพื่อนเลยจัดให้แบบเต็มๆแบบสุดๆจนหลายคนเนี่ยต่างเห็นแล้วบอกว่าสวยและเลิศมากๆเรียกได้ว่าเหมือนเป๊ะจนแทบแยกไม่ออกเลยจริงๆนึกว่าเป็นภาพปกอัลบั้มสองชิ้นมาเรียงกันปรบมือให้กับทีมงานคุณภาพกับผลงานชิ้นนี้เลยเป็นงานที่ละเอียดมากนะครับจนไม่รู้ว่าจะเอาปากกาเนี่ยมาวงตรงไหนดีนะครับโดยมีชาวเน็ตมากมายนะเข้ามาคอมเมนต์บอกว่านึกว่าลิซ่านะแล้วก็บอกว่าตอนแรกคิดว่าน้องฉัตรเนี่ยได้แต่งหน้าน้องลิซ่าซะอีกแล้วก็มีคนส่งรูปหัวใจให้นะก็บอกว่าเหมือนจริงค่ะตอนแรกเห็นภาพนิ่งยังคิดว่าเป็นลิซ่าจนอ่านแคปชั่น เหมือนหรือไม่เหมือนคุณผู้ชมว่าไงครับอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าเหมือนกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าไม่เหมือนเลยมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง